ดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
ครับ ขอบคุณแม่จอยนะครับ ที่มาเมตตาหญ้าน้องใบบัวนะครับผม ให้คุณแม่นะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ก็จะมีนะคะ น้องใบบัวก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จอยนะคะ นางฟ้าใจดีที่เมตตามอบคะแนนนะคะ กับแปลงหญ้าแปลงนี้นะคะ 1,500 คะแนนให้กับหนูใบบัวนะคะ แม่ควานนะคะ และครอบครัวหนูใบบัวก็ขออนุญาตนะคะ แบ่งปันน้ำใจนะคะ ให้ช้างช่องน้องปุ๋ยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆอีกสองช่องนะคะ ที่ย้ายมาจากบ้านดอนแก้วนะคะเนาะ ที่อำเภอสตึกนะคะ ที่ครอบครัวแม่ไพนะคะ ช่องช้างน้องปุ๋ยและเพื่อนๆอีกสองช่องได้รับความเดือดร้อนนะคะ มาอยู่ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะได้แบ่งปันแปลงหญ้าตรงนี้ให้กับเพื่อนๆได้ทานกันด้วยแล้วกันค่ะนะคะ แม่ควานและครอบครัว รวมถึงน้องช้างทุกเชือกต้องขอขอบพระคุณคุณแม่จอยนะคะ ที่เมตตานะคะ มอบอาหารให้กับน้องช้างทั้งหมดนะคะ ขอให้บุญรักษาคุณแม่นะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่จอยสมดังใจปรารถนานะคะ ขอบพระคุณที่เมตตาและเอ็นดูน้องช้าง ในยามยากยามวิกฤตน้องช้างก็มีอาหารได้ทานแล้ววันนี้นะคะ หลังจากไลฟ์สดเสร็จแม่ควานก็เลยพาพ่อควานมาตัดหญ้านะคะ เพื่อที่จะเอาไปให้น้องใบบัวกับคุณแม่ใบเตยและแม่น้อยหนาได้ทานค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณแม่จอยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะต้องขออนุญาตหอบหญ้าขึ้นรถนะคะ เพื่อเอาไปให้น้องช้างทั้งสามเชือกได้ทานในตอนเย็นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ